น้องญาญ่าอุรัสยาสเปอร์แมนครับผมเองก็ชื่นใจเป็นไม่น้อยกว่าคุณผู้ชมเลยครับ พิเศษนะครับพิเศษคนพิเศษจริงๆนะครับ จริงแล้วต้องบอกว่า ชีวิตนะครับของผมในการทำงานที่ผ่านมานะครับ มาถึงจุดๆนี้ได้เนี่ย คนนี้มีส่วนสำคัญในชีวิตผมมากนะครับ วันนี้ดีใจมากๆที่น้องได้ สละเวลา นะเพราะว่าจริงๆแล้วน้องทำงานหนักมากๆนะครับเดินทางไปต่างประเทศ นะฮะแล้วก็ มีเวลาซ้อมน้อยมากนะครับแต่ว่าน้องเองนะครับผมขยันมากๆเลย คือว่างเมื่อไหร่อดนอนก็ไม่เป็นไรขอให้ได้มาซ้อมจริงๆน้องไม่ต้องทำขนาดนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมัน ขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณจริงๆก็รู้แล้วว่าขอบคุณมาเยอะวันนี้ขอขอบคุณน้องญาญ่าเป็นพิเศษนะครับเพราะรู้ว่าเขาเหนื่อยมากๆและเขาพยายามที่จะทำอย่างเต็มที่เลยนะครับและทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าน้องเก่งขนาดไหน เราดูอยู่มอนิเตอร์อยู่ข้างหลังแล้วก็โอ้ย ภูมิใจเหลือเกิน ต้องอย่างนี้สิ เขาบอกว่าผม play safe เหรอ ไหนๆเขาก็พูดไปใน VTR แล้ววันนี้ผมก็ขอบอกแล้วกันเขาคือที่รักของผมครับ เอามันรอบสุดท้ายแล้วผมจะพูดอะไรก็ได้ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ ไม่ผิดค่ะที่รักไม่ผิดค่ะ
คือ รอบแรกผมเขินมากเลยผมไม่รู้จะพูดยังไงผมขอบคุณแล้วผมก็ส่งเขารีบกลับบ้านไปเลยนะผมตื่นเต้นผมไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับผม ก็ขอบคุณน้องญาญ่าครับน้องญาญ่าอยากจะ พูดอะไรกับแฟนๆหน่อยไหมครับเพราะจริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ หลายๆท่านก็มาเพราะน้องญาญ่าด้วยนะครับผม ครับ
ค่ะก็ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะที่มาสนับสนุนพี่แบร์นะคะ ทุกคนเป็นแฟนคลับพี่แบร์แต่ย่าเป็นแฟนคลับ number one ของพี่แบร์ได้ไหมคะ <laughs> For sure ค่ะก็ ขอบคุณพี่แบร์มากๆเลยค่ะที่ชวนย่าขึ้นมาบนคอนเสิร์ตนี้ค่ะ อยากจะบอกทุกๆท่านเลยค่ะว่า หลายปีมากๆแล้วค่ะที่พี่แบร์บอกย่าย่าพี่อยากทำคอนเสิร์ต อยากแบบว่ามีเวลา แสดง และตอบแทนความรักที่เขามีความขอบคุณที่เขามีให้กับแฟนๆทุกๆคนค่ะเขาพูดมานานมากหลายปีมากๆแล้วปีนี้ได้ทำจริงๆแล้วเขาดีใจมากๆที่เขาได้ทำสิ่งนี้ค่ะแล้วเขาก็ทุ่มเทสุดๆหนักกว่าย่าค่ะเขาเหนื่อยกว่าย่าเยอะมากๆแต่เขาก็ทำเต็มที่เขาไม่เคยบ่นเขา so strong เพราะว่าเขาอยากมอบสิ่งนี้ให้กับทุกๆท่านค่ะก็ พี่แบร์วาดฝันไว้สวยค่ะแต่วันนี้และเมื่อวานนี้สุดยอดเกิน ทุกอย่างที่ย่าเคยคิดไว้ค่ะ Amazing human being ทำได้ทุกอย่างเล่นดนตรีก็ได้เต้นก็ได้ร้องเพลงก็เพราะ แล้วที่สำคัญคือ เขาทำจากใจค่ะทำจากหัวใจแล้วมันออกมาดีทุกครั้งแล้วย่ารู้สึกภูมิใจมากๆเป็นเกียรติมากๆที่ได้ยืนบนเวทีนี้กับพี่แบร์ค่ะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับ พี่ เป็นทุกอย่างให้กับคนอื่นได้แล้วพี่เป็นทุกอย่างให้กับญาญ่าได้ไหมครับ
ได้ ได้สิคะ
ขอบคุณครับ
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของย่าอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณครับผม เมื่อวานน้องเซอร์ไพรส์ผม เขามีของเซอร์ไพรส์ผมนะฮะเมื่อวานผมไปรับไปแล้ววันนี้ผมก็เลยมี ครับของเล็กน้อยมาฝากกับย่านะครับแป๊บหนึ่งครับ
โอ้
ครับก็ขอบคุณน้องย่านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม หนักหน่อยนะ
อะไรนะคะ
หนักนิดนึง
เอ่ม <laughs> ย่าก็มีอะไรจะเอามาให้พี่แบร์เหมือนกันค่ะ <laughs>
ฮะ
พี่เขาเอาดอกไม้ก่อนกลับไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ให้แกะดูตอนนี้หรือแกะดูทีหลังอ๋อ no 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 no
โอ้ no no แกะข้างในก็ได้ค่ะ
แกะข้างในดีกว่าโอเคได้ ขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตฝากทีมงานก่อนนะฮะ
ของเขาคนเดียวเขาดูคนเดียว
เดี๋ยว เรียนเชิญญาญ่ารับของจากแฟนๆด้วยนะครับผมครับ
โอ้พี่แอน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุยกันไปก่อนนะครับคนข้างๆนะฮะ แป๊บหนึ่งฮะ ขอบคุณครับ
อะไรนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาจากเวียดนามเหรอครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาจากไหนเนาะเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พักสักครู่หนึ่งนะครับ
อยากรู้ไหมคะว่าได้อะไร
Thank you so much. Thank you.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาไอ้สมัย ขอบคุณครับ โอ้ครับ นี่ตะกร้าไว้เก็บผ้าได้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับผม แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเชิญน้องญาญ่ากลับขึ้นไปบนเวทีด้วยนะครับ ครับ ก็ ครับ โอ้ยใจเย็น นะครับวันนี้ อยากจะขอบคุณน้องญาญ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกันในวันนี้นะครับผม เป็นความประทับใจของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนเพราะผมเองก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ได้เห็นน้องได้โชว์ศักยภาพนะครับในแบบที่ใครหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแล้วน้องก็ทำมาได้สุดยอดมากๆขอเสียงตบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องญาญ่าอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
สวยมาก <coughs> เอากันตรงๆอย่างนี้แหละ